ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The U S A Auto Car Reviews จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึกไม่เพียงแต่เทคโนโลยียานยนต์ล่าสุด แต่ยังรวมถึงระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัยซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงสนามรบในปัจจุบัน สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวระบบจรวดหลายลำกล้องแบบเคลื่อนที่ PHL-81 ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นระบบปืนใหญ่อัตราจรวดรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อการยิงระยะไกล ความคล่องตัวสูงและความแม่นยำที่เหนือชั้น ซึ่งทำให้กองกำลังทหารมีความได้เปรียบทั้งในเชิงรุกและป้องกัน PHL-81 MRLS รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีทั้งความเร็ว ความคล่องตัว และพลังยิงที่รุนแรง โดยติดตั้งอยู่บนแชสซีแบบอ แปดคูณแปด ที่สามารถขับเคลื่อนได้ในทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายพื้นที่ภูเขาหรือสภาพสนามรบที่ซับซ้อน แท่นยิงมีความยืดหยุ่นสูงสามารถเปลี่ยนประเภทของจรวดได้ตามภารกิจทั้งขนาด สามร้อย มิลลิเมตร สำหรับระยะไกลหรือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร สำหรับการสนับสนุนใกล้ชิดจุดเด่นคือสามารถยิงจรวดหลายลูกในเวลาอันสั้น ทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายได้กว้างและรวดเร็ว ระบบควบคุมการยิงของ PHL-81 เป็นแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ โดยมีการติดตั้งคอมพิวเตอร์ภายในรถที่สามารถควบคุมการล็อกเป้าการยิงและการคำนวณวิถีด้วยความแม่นยำสูง ระบบยังรวมเอา จี พี เอส และระบบนำทางเฉื่อยเข้าด้วยกัน เพื่อให้สามารถโจมตีได้แม้ในระยะไกลและสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ จรวดนำวิถีรุ่นใหม่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะถึง สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ซึ่งเปลี่ยนระบบนี้จากปืนใหญ่ธรรมดาไปสู่ระบบจรวดยุทธวิธีระยะไกลความคล่องตัวของระบบ PHL-81 ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญระบบนี้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเข้าไปยังพื้นที่ปฏิบัติการ ยิงจรวดและเปลี่ยนตำแหน่งในเวลาไม่กี่นาที ซึ่งช่วยให้หลีกเลี่ยงการถูกโจมตีโต้กลับจากระบบเรดาร์ตรวจจับหรือโดรนของศัตรู เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงและระบบขับเคลื่อนทุกล้อช่วยให้สามารถวิ่งผ่านเส้นทางที่ยากลำบากได้อย่างมั่นคง โดยห้องควบคุมของลูกเรือมีการหุ้มเกราะเพื่อป้องกันสะเก็ดระเบิดและกระสุนเบาในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ระบบนี้ยังได้พัฒนาเพิ่มเติมในด้านการเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธการแบบเรียลไทม์ ทำให้สามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากโดรน ดาวเทียมหรือหน่วยลาดตระเวนในสนามรบได้โดยตรงสิ่งนี้ช่วยให้การตอบสนองและการวางแผนการยิงมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อนำมาทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนระบบ PHL-81 จะกลายเป็นอาวุธที่รุนแรงและแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายที่ระบุโดยสายตาจากอากาศระบบอาวุธของ PHL-81 ยังรองรับหัวรบหลายรูปแบบเช่นหัวรบระเบิดแรงสูง หัวรบแบบคลัสเตอร์ และหัวรบความร้อนแรงดัน วงเล็บเปิดอีเรือมือบาเรกวงเล็บปิดจรวดนำวิถีรุ่นใหม่ มีการติดตั้งฟิวส์อัจฉริยะที่สามารถตั้งค่าการระเบิดได้ตามลักษณะของเป้าหมาย การบรรจุจรวดใหม่ก็ทำได้อย่างรวดเร็วด้วยระบบเครนอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้กลับเข้าสู่ภารกิจต่อไปได้ในเวลาไม่นานการควบคุมของลูกเรือมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เนื่องจากมีการใช้ระบบดิจิทัลและอินเทอร์เฟซที่ทันสมัยช่วยให้การฝึกใช้งานง่ายและรวดเร็ว ลูกเรือสามารถเตรียมยิงและล็อกเป้าหมายได้ภายในไม่กี่นาทีจากจุดที่จอดหยุดระบบยังมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกัน เช่นระบบรบกวนเรดาร์และเครื่องปล่อยควันพรางเพื่อลดความเสี่ยงในการถูกตรวจจับเมื่อรวมคุณสมบัติทั้งหมดนี้เข้าไว้ด้วยกัน PHL-81 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่เครื่องยิงจรวดธรรมดา แต่เป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนเกมในสนามรบได้อย่างแท้จริง มันสามารถสร้างความเสียหายมหาศาลในระยะเวลาอันสั้นช่วยเพิ่มขีดความสามารถของหน่วยรบ และเปิดโอกาสในการโจมตีเชิงกลยุทธ์ที่แม่นยำและฉับไวไม่ว่าจะในสงครามเต็มรูปแบบหรือภารกิจเฉพาะกิจ ระบบนี้คือเครื่องมือสำคัญที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของการรบได้ในพริบตา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง USA Auto Car Reviews ของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆ ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์และระบบป้องกันประเทศที่ทันสมัย เราจะมีการรีวิวเชิงลึกการวิเคราะห์ทางเทคนิค และข้อมูลพิเศษเกี่ยวกับทุกระบบที่คุณควรรู้ เปิดการแจ้งเตือนกดไลค์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า